ส่วนมากคนเขาจะมองเราเป็นคนบ้า ไม่งั้นก็ เป็นโจร รูปในหลวงนี่เป็นของมีค่าเราไม่สมควรทิ้งเพราะว่าเป็นของสูงเราควรเคารพบูชา รูปพระเจ้าอยู่หัวที่ติดอยู่หน้ารถของผมนี่แหละคือการกระทำ ลับหลังพระเจ้าอยู่หัวทั้งต่อหน้าและลับหลังเหมือนกัน
เป็นคนที่รักในหลวงเทิดทูนเหนือสิ่งใด
รูปในหลวงอ่ะ หล่นลงไปเขาเก็บขึ้นมาของคนอื่นลงนะเขาอยากเก็บขึ้นมาทันทีเลยเอาเสื้อตัวเองอ่ะเช็ดทูลหัวทูลเกล้าของเขาอ่ะ
รักมากเลยครับไม่ว่าภาพแบบไหนที่เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวแกจะเก็บไว้หมดแกใส่ลังไว้อย่างดี
รักในหลวงสุดหัวใจ
นี่คือสิ่งที่สูงและมีค่าเหนือกว่าชีวิตเป็นสมบัติของแผ่นดินหน้าที่ของเราก็คือรักษา นี่คือรองเท้าที่สร้างชาติให้เราอยู่สังเกตได้จากพระองค์เสด็จไปทุกที่ ทั่วประเทศ ถ้าเราอยากรู้ว่าหัวใจของพระองค์นี่งดงามขนาดไหนนี่ ให้ดูที่การกระทำ แล้วมองให้ลึกซึ้งมองด้วยหัวใจของเราเนี่ย แล้วคุณจะคิดได้ว่า คุณจะกล้าทำชั่วไหม ผมให้สัจจะว่า ชีวิตที่ผ่านมา เป็นยังไงก็ได้แต่อย่าชั่วในชีวิตที่เหลือ
เอกราชาแห่งแผ่นดินสยาม เสียงดังกึกก้องไปทั้งโลกใบนี้ พระมหากษัตริย์ของไทยทุกราชวงศ์ทุกพระองค์ คือเอกราชา แปลว่าทุกพระองค์คือพระมหากษัตริย์อันดับหนึ่งของโลก เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ มีความสุขเหลือเกินเมื่อได้ยินประกาศพระราชทานมาแล้วคำขวัญอันยิ่งใหญ่ โอ้ทูลกระหม่อมแก้วแห่งปวงชนชาวไทยทรงหล่อหลอมดวงใจให้พระสกนิกรของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกัน
ที่พรชัยไม่อยู่อ่ะ เพราะ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อม
มันอะไปช่วยแม่มันทำงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กลับไปทำการบ้าน
รัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรี
กวาดไว้กับแม่ เราจะได้กลับบ้านพร้อมกันไง
พระองค์ทรงพระราชทานเป็นของขวัญให้ประชาชนจิตอาสาของพระองค์ โดยทรงใช้คำว่าดีเป็นสีแดง มีความหมายว่าสีแดงคือสีของเลือด คนไทยทุกคนมีความดีในสายเลือด นี่คือความหมายของสีแดงของคำว่าดี
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆแล้วมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง
ถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะและกันสุดทางโลกนั้นสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้น
รู้ไหมว่ามันสุขใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันสบายดี yeah, yeah.
อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน
อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉั
อยากจะร้องดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย
น ฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะก็มันออกไป Yeah. ฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องก้าวไปให้มันถึงฟ้า
ก็เพราะว่ามันสุขใจฉันขอลองมันออกมาฉันอารมณ์ดี Yeah.
จะดำจะดำจะดำจะดาจะจังจะดาดาจะดาจะดาจะ
Shut up, shut up, baby, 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 baby.
จะดาดาดำจะดำจะดาดาจะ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 ดา
อยากจะรักดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน
อยากจะรักดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่ารักมากมาย
ฉันจะร้องให้ดังๆ
ก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะก็มันออกไป
ดังๆพูดให้ฟังให้ฟังว่ารักมากมาย
อยากจะรักดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน
อยากจะรักดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย
ฉันจะร้องให้ดังๆ
ก็ฉันมันดีใจ
ที่เธอมาบอกกันอยากจะก็มันออกไปจะดัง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 
เราคือทีมเดียวกัน